ความชำนาญในการตรวจค้น รถคันนี้จะเล็ดลอดสายตาเจ้าหน้าที่ทันที ข้อมูลของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้
มาเรียก
ส่งยาลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกเดือน เปลี่ยนวิธีการลำเลียงยาไปเรื่อยๆ ตั้งแต่วิธีแรกสุดซุกซ่อนมากับผลิตผลทางการเกษตร
โอ้ระวัง
จนถึงครั้งนี้
ระวังเจ็บนะ
รถ
เล่นกันเบาๆนะ
ที่สำคัญเป็นขบวนการใหญ่กลุ่มเดียวที่ส่งยาจำหน่ายในพื้นที่3จังหวัด มีนายทุนที่เป็นเครือข่ายส่งต่อให้รายย่อยในพื้นที่อีกต่อหนึ่ง โดยครั้งนี้ให้ชาวไทยเชื้อสายจีนฮ่อ2คนขับรถจากอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่มาจอดที่สุวรรณภูมิ เมื่อจอดรถไว้แล้วให้คนขับนั่งเครื่องกลับเชียงใหม่ทันที ได้ค่าจ้างหลักแสนบาท จากนั้นมีชาวยะลา3คนและสงขลาอีก1คนมาขับรถต่อ ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมได้ทั้งหมด
โอ้ย
เครือข่ายนี้ไม่ใช่เครือข่ายนายโทนี่เค
โอ้ย เอากิ๊บออกก่อนอย่าทับกันสิมันเจ็บน้องเจ็บได้น่ะอย่าทับน้อง
เป็นเครือข่ายของผู้ต้องหาคดี ยา
อย่าทับก้นกันนะเฮ้ยอย่าทับตัวกัน
ที่ยาบ้ากับเฮโรอีนจะถูกพักเอาไว้ในพื้นที่ส่วนลักลอบส่งไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์เพื่อรอส่งต่อไปยังยุโรปและสหรัฐอเมริกา
ระวังหัวโป๊กกันเด้อ ระวังนะ
เป็นที่ยืนยันได้
พระเจ้าชอบเล่นแรงนะ
ยา
อย่าให้โดนหัวกันลูก มันแข็งหัวมันเจ็บ
การจับกุมครั้งนี้ตำรวจเชื่อว่าการลำเลียงยาลงสู่ภาคใต้จะต้อง
ไม่ต้องดูไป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 ดู
เอาเสียงขึ้นหน่อย
และต้องจับตาดู
เอาเสียงหน่อย
ความรุนแรงในพื้นที่ว่าจะลดลงหรือไม่
กำลังถ่ายอยู่
ขณะที่ปฏิบัติการค้าสารที่บางใหญ่เมื่อวานนี้หลังใช้กำลังตำรวจ
ไม่ต้องมากวนเลยไปเลยไปเล่นเลย
ภาคหนึ่งลงปิดล้อม 22 จุด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งระบุเป็นเครือข่ายที่รับยามาจากพม่าเข้ามาทาง
เอาโดดพร้อมกันโดดพร้อมกัน
แท่นผลิตยาผลิตได้นาที
อย่าพึ่งนะแม่จะนับนะ
100 เม็ดต่อนาทีเป็นของตัวเอง เป็นแท่นไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อหลบหนีการจับกุม
ต้อง
ขณะที่เส้นทางการเงินกลุ่มนี้มีบัญชีเงินฝากนับ10 บัญชีที่น่าตก
One,
ใจที่เด็กอายุเพียง3 ขวบ
two,
มีเงินหมุนเวียนกว่า100 ล้านบาท
three, go!
นะจากการที่ ชายที่เป็น
<laughs>
ผู้ค้าส่งรับยาจาก
ขี้ดื้อใหญ่